การแปลงเลขฐาน2เป็นฐาน10การแปลงเลขฐาน2เป็นฐาน10ทำได้โดยการนำเอาเลขฐานมายกกำลังตามจำนวน ตัวอย่าง 101011 ฐาน2เท่ากับเท่าไหร่ฐาน10 1คูณ2ยกกำลัง5บวก0คูณ2ยกกำลัง4บวก1คูณ2ยกกำลัง3บวก0คูณ2ยกกำลัง2บวก1คูณ2ยกกำลัง1บวก1คูณ2ยกกำลัง0เท่ากับ1คูณ32บวก0คูณ16บวก1คูณ8บวก0คูณ4บวก1คูณ2บวก1คูณ1เท่ากับ32บวก0บวก8บวก0บวก2บวก1เท่ากับ43ฐาน10ดังนั้น101011ฐาน2เท่ากับ43ฐาน10